สวัสดีนักเรียนป .2 ทุกคนนะคะ เจอกันในชั่วโมง คอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ 2 เรื่องนะคะ มีฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ ซึ่ง 2 อย่างนี้ล้วนแต่เป็นส่วนประกอบพื้นฐานนะคะ คอมพิวเตอร์จะทำงานได้จะต้องมีซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์นะคะ สิ่งแรกเรามารู้จักกับฮาร์ดแวร์ก่อน ภาพที่นักเรียนกำลังเห็นต่อไปนี้นะคะ คือภาพของฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์นั่นคือสิ่งที่เราสามารถเอามือเข้าไปจับได้ เป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็คอมพิวเตอร์ขาดไม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้ มีอะไรบ้าง เช่น จอภาพ กล้อง จอภาพนะคะ เคสนะคะ จับต้องได้ เครื่องพิมพ์ แฟลชไดรฟ์ เราเตอร์ ลำโพง คีย์บอร์ด รู้จักกันดี เมาส์ หูฟังนะคะ อะแดปเตอร์ต่างๆ เป็นฮาร์ดแวร์นะคะ จับต้องได้นะคะ ต่อไปซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่ง หรือโปรแกรมต่างๆที่ปรากฏอยู่บนจอคอมพิวเตอร์ เราไม่สามารถจับต้องได้นะคะ เราไม่สามารถเอามือล้วงเข้าไปที่จอคอมพิวเตอร์ แล้วก็หยิบดินสอออกมาเขียนได้ หรือว่าหยิบสีออกมาเทข้างนอกได้นะคะ หยิบสัญลักษณ์ Google Chrome ออกมาโยนเล่นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมนะคะ ไม่สามารถจับต้องได้ค่ะ สองอย่างนี้ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ล้วนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการทำให้คอมพิวเตอร์นั้นทำงานได้นะคะ มาดูใบงาน ใบงานที่ 5 นะคะ เรื่องอุปกรณ์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์ พี่คลิกถามว่าน้องๆครับ ช่วยพี่คลิกบอกความหมายของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ พร้อมกับยกตัวอย่างกันด้วยนะครับ ในใบงานนี้มีอยู่ 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนตอบคำถามว่าฮาร์ดแวร์หมายถึงอะไร ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นฮาร์ดแวร์ ข้อ 2 ซอฟต์แวร์หมายถึงอะไร เขียนลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนตั้งใจฟังที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้ สามารถย้อนกลับไปได้นะคะ วิดีโอนี้ กลับไปดูว่าฮาร์ดแวร์คืออะไร ยกตัวอย่างเช่นอะไร แต่ว่า คลิปท้ายต่อจากนี้ครูมีเฉลยค่ะ เฉลยแล้วนะคะ ใครที่ไม่อยากดูเฉลยกด stop ไว้เลยนะคะ กากบาทออกไปเลยนะคะ เฉลยข้อที่ 1 ฮาร์ดแวร์หมายถึง เมื่อกี้ครูพูดว่าจับต้องได้หรือเปล่าเนาะ ฮาร์ดแวร์หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถจับต้องได้นะคะ ตัวอย่างของฮาร์ดแวร์ก็เช่น จอภาพ ฮาร์ดดิสก์ แป้นพิมพ์ เมาส์ แล้วก็เครื่องพิมพ์ อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะ ข้อที่ 2 ซอฟต์แวร์ในภาพจะเห็นเป็นภาพของโปรแกรมนะคะ เด้งขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ซอฟต์แวร์หมายถึงอะไร หมายถึงชุดคำสั่งหรือโปรแกรมทุกชนิดที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ จับต้องไม่ได้นะ ตัวอย่างของซอฟต์แวร์ก็ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมวาดรูปหรือว่าโปรแกรม Paint ที่นักเรียนรู้จักกันดีนะคะ โปรแกรมพิมพ์งานหรือว่าโปรแกรม Microsoft Word เกม เกมต่างๆทุกเกมเลย ก็เป็นซอฟต์แวร์หมดเลย YouTube ก็เป็น Google ก็เป็นด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จบเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ